เกิดกี่ครั้งก็ยังเป็นควายสัตว์
น่าเกลียด
เออน่าเกลียด กูทำอะไรก็น่าเกลียดไปหมด ไม่หล่อไม่ดำดำดีเหมือนคนของมึงหรอกไอ้สัตว์
ควายนาทาหลาลม
เออกูเนี่ยควายนาถลาลมพุ่งมาเข้าชนหัวพ่อมึงด้วยไม่รู้หรอก เออกูไปจำเดือนมาด้วยวันนี้
ที่ลุงพูดเมื่อกี้
เออ
ชาเออด่าเป้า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 ชาเออด่าป้า
เชื่อได้สิควายนาถลาลมพุ่งชนหัวพ่อมึง เชื่อได้
บาโฟติดหล่อ
เบอร์กูเนี่ยบาโฟเมตอีเหี้ย นี่กล้องเบอร์ครับอีกกล้องกูตบแม่งเลยกล้องนี่ก็ ใครเสียงหายออกแล้วเข้าใหม่นะครับทุกคนคือ
ลูกอีหน่อแต่เสียบเสียวเสียวเสียวจริงอ่ะใช่ยอ
ขอบคุณหนึ่งร้อยประธานแลนด้วยนะครับ กูปจดมาด้วยเยี่ยวเนี้ย
ตะกวดโมซัมบิก
กูเนี่ยตะกรวดโมซัมบิกนี่แหละนี่แหละหน้าตาของตะกรวดโมซัมบิกที่แบกิวเคยเจอกูนี่แหละ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฉลามแอฟเรบัฟฟาโลแอปเบลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกผู้ชายพันดีหีพันทางเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าทะลึ่งคางทะเลน
เออ เออหน้าทะลึ่งคางทะเลนนี่กูคางทะเลน
ในที่สุดก็เผยร่างที่แท้จริงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทุยโปรแม็กกี้
เออกูเนี่ยกูเผยตัวแล้วกูคือ
ลุงที่ควายยังต้องมาขอคาราวะเพราะโง่ดักดานเกินกว่าที่ควายจะเป็นได้ครับวันนี้ทำไร
อ่า ไม่ต้องเสือกกูชีวิตกูกูโตแล้ว
เพราะรักมันทำร้ายเลยย้ายมาทำรถเพราะมาราคาลดเอเลยดูดหมดประชดรักงะ
เดี๋ยวระยะไปทำรถ อ่า ราคารถดูดหมดทั้งนั้นเลย
ลุงเอเดาไอกิ๊กให้ผมมันดองแชทผมอีกแล้วครับ
ไอ้กิ๊กมึงเป็นเฮียอะไรดองแชทฮะมึงเป็นเฮียอะไรฮะมึงตอบไม่เป็นเหรอมึงตัดเน็ตเหรอฮะ
อีคางบุ๋ม
ฮะ บ้านมึงอยู่เทือกเขาเอเวอเรสต์ไอ้เฮียไม่มีเน็ตเข้าถึงเหรอ ถึงตอบไม่ได้อ่ะมึงเป็นอะไร
พี่เอครับคนกัดกรามเดินผ่านหน้าพี่เอครับง่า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 
ดอกพิกุลจะร่วงออกจากปากมึงยังไง ฮะตอบปุ๊บ
อยากเยสมอบแรง
เออมึงล่อเข้าไปหม้อแปลงรถไฟอ่ะมึงจะได้เป็นเดอะแฟตไอ้เฮียจูดี้เดอะแฟตมึงอ่ะล่อไปเถอะ
เจ๊แขกแหกปาก
กูไม่ได้แหกปากกูถนัดแหกอย่างเดียว แล้วก็บือ
คือมึงจะมีผมให้ได่เลยเหรอวะ
คือกูก็จะมีผมไม่ได้ทำไมอ่ะผมกูร่วงแล้วเป็นอะไรอ่ะ เออ
ตัวละครใดในมาเวลมีโล่เงิน ติ๊กติ๊กติ๊กตอบดิติ๊ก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 เฉลย
กัปตันอเมริกาผิดกูให้ตบเลย
ไอรอนแมนผู้ติดตามครบแสน
อืมนั่นแหละมีโล่เงินเห็นไหมกูโดนอีกแล้วเนี่ย
วันนี้ลุงเอคริสเป็นติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเจ้าชายเอนัสใช่ไหมครับ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ มึงถามกูมาเวลอ้าวตัวละครมีโล่เงินก็เจ้ากัปตัน
ลุงเอเคยดูตีสิบไหมครับ
มึงเสือกออกไอรอนแมนได้แสนแสน sub
แล้วเคยดูอนันเย่ไหมครับ
ไอรอนแมนพ่อมึงทำยูทูบเถอะไอ้เหี้ย ปัญญาอ่อน
ในฐานะที่คุณเอก็อายุสามสิบบวกแล้วคุณเออยากจะบอกอะไรกับน้องๆที่ยังไม่เคยเย็ดต้นกล้วยไหมครับ
อ่า คือกูอยากจะบอกนะมึงลองสักครั้งในชีวิตน้อง
โกนผมโอนกี่บาท
นะ แล้วมึงจะรู้ว่ายางกัดคืออะไรเนาะเอออยากจะบอกน้องๆที่ยังไม่เคยปี้ต้นกล้วยมึงลองซะไอ้สัตว์
วันนี้ไม่คอสอะไรหรองอะ อ๋อเหมือนควายอยู่แล้ววงอะ
มึงลองดู เออต้นกล้วยอ่ะไอ้เหี้ยนี่แหละสิ่งที่กูอยากจะบอกมึงปัญญาอ่อน
สัมภาษณ์ผู้ช่วยโค้ชสำหรับความพร้อมในวันนี้หน่อยครับ
ผู้ช่วยโค้ชวันนี้เป็นยังไงเอาคุยกับกู คุยกับกู
หัวหน้าควายเขมรหรอครับ
นั่งกระพริบตาอย่างเดียวกูจ้างมึงมาเป็นผู้ช่วยโค้ช ไม่ต้องมาเล่นหูเล่นตากับกู
น่ารัก ลุงทำไมหมาหน้าเซเว่นมีแต่สีดำครับงั้นผมขอสีแม่นุชหน่อยได้ไหมเอ่ยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมติดใจต้องเบิ้ล
สีแม่มึงไงไอ้เหี้ย อีหำซุกซนมึงไงไอ้เหี้ยจะซี่ไปหมดจังไร
คำถามชิงเงินล้านข้อหนึ่งบาท
อ่า
นักเตะคนไหนป้องกันดีสุด
เมสซี่ไทยถุง
ผิดค่ะ
ใครอ่ะ
พอป๊อกกะปาเด้าหลักกิโล
อืมนั่นแหละปลอดภัยจริงเด้าดักกิโล
มาเร็วไปรับไม่ได้
มึงรู้ได้ไงว่ามันปลอดภัยฮะถ้าหลักกิโลมันสู้กลับนะฮะมึงขาดขึ้นมามึงทำไง
ลุงข้างหลังมีควันควันหายควายหัน
ควันไม่หายควัน อ้ายกูไม่ใช่ควายหันควายกูไม่ได้หัน ควายมึงอะควาย เหี้ย
จริงอ่ะ
จริงวันนี้กูเครียดนะไอสัตว์ไปจอดรถโดนใบสั่งล็อกล้อไอ้เหี้ย แม่งล้อก็ล้อกูมาล็อกของกูอีก
และไลฟ์นี้ครับสนับสนุนโดยปรีชายาขยันแล้วเสาไฟฟ้าตนนั้นจะไม่ใช่แค่ฝันอีกต่อไป
เออ นั่นแหละกูไปส่งกูไปส่งปรีชามานั่นแหละโดนล็อกล้อเลยไอ้เหี้ย
ลุงเอครับลุงเอครับฮอนด้าเทน่าถ่ายน้ำมันเครื่องต้องใช้กี่กระปุกครับเกียรติไปให้ช่างทำ
กระปุกเดียว อืมนั่นไงแล้วมึงเสือกอะไรเขาล่ะ
ลุงสมทุยลุยสวนครับ
อ่าสมทุยลุยสวน
ลุงเคยดูศึกสิบสองราศีไหมครับ
เคยดูครับลงทุยลุยสวนคนขวาใช่บางโมหรือเปล่าไม่ใช่บางโมครับอันนี้ไม่ใช่ครับ
อยากรู้สัตว์ในบนโลกมีกี่ชนิดและมีอะไรบ้าง
ไปหาพ่อมึงเถอะกู